ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมพบพอกับบ่าวนอนนา ชาแนล เนาะ มื้อนี้ก็มีภารกิจให้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับมื้อนี้ว่านเขา ว่านหลาก็หมูหมูว่านแล้วจนเกิดโป่งเบิดล่ะ ก็เพิ่งแล้วจากเวียกจากงานเนาะพี่น้อง กำลังสิมาว่านมื้อนี้ พอดีได้คิวรถไถก็เลย เอ่อได้มาว่านมื้อนี้ ก็ มาอยู่สายจากของเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต้องเติมพลังจักหน่อยครับ ก็ได้ ปลาหิน นะครับอยู่สาเนี่ยบ่าวนอนนาก็ มาย่างกินกับแจ่วกินข้าวก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนสิเฮ็ดเวียก ก่อนเฮ็ดเวียกก็เนี่ยครับปลาสาปล่อยปีกไก่ครับกับ เนี่ยเฮาบ่ได้ ให้ได้ช่วงแรกๆครับช่วงที่มันโตน้อยนะพี่น้องเอาอาหารก็เลย ก็ ใหญ่มากก็ มันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้เกลี่ยได้หยังก็ให้แน่บางครั้งบางคราว ก็ได้ใหญ่ปานนี้ก็ เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง ก็กินกับแจ่วนะครับ แจ่ว อืมแจ่ว แจ่ว แจ่ว นี่แจ่วกินกับแจ่วเนาะกินข้าวก่อนที่เวียกเฮ็ดงานเนี่ยบ้านๆอากาศก็ให้อยู่ครับบ่อบอ้าวหรอกปานใด ตอนนี้ก็ท่ารถไถเนาะพี่น้อง ท่ารถไถเมื่อวานนี่รถไถ อ่าของอีหลาบ้านนานะครับเพิ่นก็ ไปไถให้ป้าแจ๋วกับลุงเคนอยู่ รอบนี้ก็สิเป็นรอบของบ่าวนอนนาเนาะ ก็นี่ครับก็สิปั้นต้องใช้สิปั้นตุ่มครับผม ปั้นตุ่มเพราะว่ามัน เปียกเนาะครับเนาะดินมันเปียกเขาก็สิหว่านเทิงเอา ก็มื้อนี้ก็อยากเสียให้มันแล้วเบิ่งปลาอึ่งเขียวเขียวเบิดแล้วครับพี่น้องนี่สาก็หกจักหน่อยนี่ก็สาบ่าวนอนนาเขาเพิ่นก็เขียวเบิดแล้วล่ะ เหลือแต่บ่าวนอนนาล่ะเนี่ยบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวสิมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง ปิ้งปลาแซ่บๆมามากินข้าวนำกันครับ
ปิ้งปลา อืม
อืม ไปด้วยกัน อืม
อืมคักโอเคครับ เนื้อที่ขาวเลย อืม อืม
อืมหวานจ่วย
อืม
ๆขึ้นจากสาใหม่จังซี่แล้ว
สดดิ
อืม
เป็นของสด อืม
กับแจ่ว
ว่าหอน
มาเรื่องเขาพี่น้อง มึงกินกลางมึงอย่าไปลอยกินกูจี้เด้
อืม มันฝนมันตกมาคือเขาก็บ่ลงคือ <coughs> แห้งบ่ออกห้อย
แต่เขา
เนื้อหวาน
แต่ชื่อหน่อย แอลวันเด็กหน่อยจะกินนมมัน
หืม
แอลวันเด็กหน่อยจะกินนมหันโอเวอร์ไทยไป มันไม่ยุ่ง
อืม อ่าก็พากันมามา ไม่เหลือเนี่ย
เขาสั่งเหวี่ยงเขา
มาสางเหยื่อห่อนนะ
เป็นสีสมนะโอ้แล้วปล่อย
หืม
เป็นสีสมนะโอ้แล้วปล่อย
อืม
อันนี้ อันนี้มันคนละพันนะ อันนี้พันขาวๆยาวๆ
อืม
สีสมมันออกล้วนไปละ
อืม
มันโต ข้างนึงเดียวนี่นี่ตัวนี้
อืม
ใหญ่มากเนี่ยโห หวาน
อืม
คือจังหัน ปลาเขื่อนนะ
อืม
อยู่ตามเขื่อน
อืมอืม
แบบเดียวกันเลย
ไอ้สีสมงาม เขาไอ้ที่บ้านไม่เพียงใจพอดีครับ ผลห้วยมาใส่
พอดีเนาะ
ไม่แห้ง
<coughs> เกิดดีแล้วทุ่งมันมา
เสียงหยังคือจัง
อืม
แดดมันส่องกันสังกะสีบ่
ประมาณฝนตกติ
เสียงขึ้นรถไถใหญ่แท้
หึ มาแล้วบ่
อะไรเยอะ นักอีทนี่เอง
หือ
นักอีท
อืม เห็นยังเสียงเฮลิคอปเตอร์มัน พู้น อันน้อยๆแค่
ให้สุกก่อนตัวนี้ กินเลยครับ เครื่องหน่อยตายไปแล้ว
ฮะ
เครื่องหน่อยตายไปแล้ว
เอาเป็นหยังนะ
แห้ง
อืม
ทำ ทำนี่ละ
อืม หมวกเลย
ฮะ โอ้
เห็นบ่
มันจะเป็นโตแล้ว
ว่าเขาว่ามันจะเป็นตัวละ
ก็เป็นตัวแล้ว
อืมโดนแล้ว
มันขึ้นก็เห็น ตัวขาวๆแล้วครบ
อืม
ขาวๆแล้ว
มันการห่างไปแล้ว
โอ้ย เลยกัดหางมั้ง
<coughs> มันก็จะโดนแล้วเนาะฝนตกเป็นมันหัน
เริ่มยกข้อแล้วเด้
จังหน่อย ยางมันคันแท้เต้น จัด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 เลยมัน
หลายอยู่ดอก
ว่าหลายอยู่ดอกปีนี้
ที่ดับดับอย่างเนี้ยพวกเนื้อ
อืม
จอนข้าวสวนเนี่ย
หมวก อืมหาเอาไว้สมอง ขาย อืม แต่มันมี
นี่สุกเลย
ตา
มัน
ตาทะเลขาว
มันมันมีพวกจั่งซี้ล่ะพวกหาขายนี่ล่ะ ญ้อนมันสิดับอิหยังก็ได้
วัวก็หาอย่างหนึ่ง เมียก็หาอย่างหนึ่ง
กบมันยังอืดอยู่ ให้มันแค่ ให้มันได้เป็นหัวแล้วก็ได้
เบิ่งอุปกรณ์มันเนี่ยเต็มคันเลย
อืม
ชม <laughs> ปวดเลย
สุแนวอีหลี
อืม
มันหา
บ่แม่น
มันหาเงินมาใส่หาเงินมาถือมา
อืม
เฮ็ดงานเป็นตัวด้วยเว้ย เล่านะเฮ็ดงานเป็นตัวด้วย
อืม
เบิ่งทีละเฮ็ดซุแนวเนาะ
มันสิสุก อืม
ยังมัน แค่เหนือดิ้นกินเลย
แม่นบ่
หืม
งามอยู่บ่
เห็น แล้ว แห่งเก่าเด้น
อ่าสิอืม
แต่ผมมากมากินหาง
นี่เด้แนวเขามัก
แนวแสบกว่าหมูสุกสากว่าหมูเนาะ
อืม
โอ้ย
ไอ้มีตัวเดียวพอ
มีแต่เดียว
น่าจะย่างก่อน
ก็นั่นนั่น ไงซ้ำข้อมือเลย ผมก็ บ่ได้เอาเอานั่นแล้ว